ยักษ์กินข้าวอ่ะ
มื้อเที่ยงวันนี้
วันนี้ยักษ์กินข้าวครับ วันนี้ไม่ใช่แค่ยักษ์วารินนะครับ มีพี่ยักษ์วีระชัยด้วย
โอเค วันนี้เรามีอะไรทานบ้างครับ อันดับแรกเลยคือข้าวสวย
เราจะกินข้าวสวยเปล่าๆที่ไหนนี่ครับ
เขาเรียกปุ๊กไม่หาพา
วันนี้
วันนี้
ผัดถั่วหมูกรอบ
อยากกินมาก
ผัดกะเพราหมูกรอบใส่ถั่วฝักยาว
เหรอใช่ป่ะเขาเรียกนี้ใช่ป่ะ แล้วก็มีไข่เจียวกับไข่ดาว
ไข่เจียว
ผมเอาไข่ดาวแล้วกัน
แล้วก็ไข่ดาว
ผมชอบไข่ดาว
ครับคุณยาย
ไข่ดาวนะครับ ไม่หมดแค่นี้เขามีเยอะมาก
ครับ
นี่ อันนี้เป็นอะไรนะครับ
หมูยอทอด
ขอ3ชิ้นนะโอ้โหขอ3ให้4แล้วนี่แหละจ๊ะ
อันนี้คือแจ่วบองแจ่วปลาร้า
เป็นปลาร้าใช่ป่ะ ลอง
อุ๊ย
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง
อันนี้ต้มอะไรอะครับแม่
นี่ไข่ดาว
แล้วก็น้องมิตรแล้วก็มีต้มเล้ง
อุ้ย
นี่ในหม้อนี่ในหม้อนี่แซ่บๆเลย
นี่ไงปลาร้า
ไปไหนกันหมด
นี่ก็เป็นมื้อกลางวันนะทุกคน มื้อกลางวัน นี่มาดูยักษ์ทานข้าวนะทุกคน นี่วันนี้ไม่ได้มียักษ์คนเดียวมีเพื่อน
มีเพื่อนยักษ์ด้วยครับ
เพื่อนยักษ์ด้วย
เป็นอันนี้พี่ยักษ์พี่วีระชัย อันนี้ยักษ์แล้ว
พี่ดิว ยักษ์พี่ดิว
พี่บิว
พี่บิวโอเค
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลย
เอ้าอร่อยมากเป็นยักษ์ใต้ไปแล้ว
โอเคทานข้าวกันนะครับทุกคน